สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้ก็พามาชมบอนสีสวยๆกันในสวนนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีไว้ก่อนได้นะคะ วันนี้ก็มีบอนหลากหลายสายพันธุ์มาให้รับชมเลยนะคะ เดี๋ยวเจอต้นแม่ก็จะถ่ายต้นแม่ให้ชมด้วยนะคะ ก็ใครสนใจบอนพันธุ์ไหนนะคะ สามารถโทรสั่งได้นะคะ ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ เบอร์นี้ก็สามารถโทรได้แล้วก็เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะ อ๋อหนูลืมแจ้งมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ใครสะดวกปลายทางก็สามารถแจ้งหนูได้เลยนะคะนี่โซนนี้เป็นโซนแม่พันธุ์นะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นพวงซับนะคะ ที่ใบใหญ่ๆออกสีส้มอมแดงนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ 80 บาทค่ะ สวยมาก ชื่อพวงซับนะคะ อันนี้กัญญาวัชระนะคะ อยู่กับอันนี้เป็นมนต์สวรรค์ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 100 บาทนะคะ กัญญาวัชระไม้ป้ายชมพูค่ะ อันนี้จะเป็นชายชนนะคะ อยู่กับบอนเก่าไม่มีชื่อ ให้ไปกระถางนี้ขอ 60 บาทนะคะ ชายชนก็จะป้ายมาให้เห็นแล้วนะคะ อันนี้เป็นเทพบุตรนะคะ เทพบุตรใบแข็งนะคะ อันนี้ก็สีหวานด้วย ขออยู่ที่ต้นนี้ให้ไป 100 บาทนะคะ เทพบุตรค่ะ อันนี้เป็นนายเมืองนะคะ ตับวีรชน อันนี้ให้ไปต้นละ 70 นะคะ นายเมืองค่ะ โทนออกชมพูนะคะ อันนี้เป็นลายสื่อไทยนะคะ นี่อันนี้สวยมากเลย เป็นไม้ที่แบบจุดเยอะตั้งแต่เด็กนะคะ ลายมาตั้งแต่เด็กเลย อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ 180 บาทค่ะ เป็นไม้หัวนะคะตัวนี้ อันนี้เป็นหลวงปู่แหวนนะคะ หลวงปู่แหวนให้ไปอยู่ที่กระถางนี้ขอ 120 นะคะ หลวงปู่แหวน เส้นจะชัดนะคะ ลายใบสวย อันนี้เป็นราหูอมจันทร์นะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 80 นะคะ ราหูอมจันทร์น่าจะเหลือต้นเดียวแล้วค่ะ สวยมากนะคะ เวลาขึ้นโตขึ้นเม็ดจะขาวนะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ ไซส์นี้หนูขออยู่ที่ให้ไป 80 นะคะ เจ้าจักรพรรดิด่าง อันนี้ไซส์ 80 ก็จะมี 1 ต้นนะคะ เม็ดเริ่มขึ้นแล้วกัดด่างมาเรียบร้อยนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นแบบไม้สายหวานเลยนะคะ ทรงใบยาวพุ่มสวย อันนี้ชื่อว่าวาสุกีนะคะ วาสุกีให้ไปต้นละ 80 บาทนะคะ เป็นไม้ที่อยู่ในตับเดียวกับสุพรรณหงส์นะคะ ตับเรือพระที่นั่งนั่นเอง นี่อันนี้สีแสบตามาก อันนี้คือแบบเป็นชมพูหวานเลยนะคะ อันนี้คือพรไอ้ไข่ทั้งหมดเลยนะคะ นี่สีแบบใบกลมสีชมพูเปิดขาวนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นวันอังคารนะคะ วันอังคาร ตอนนี้ใครเก็บสะสมก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะ วันอังคารจะเป็นตับวันแล้วก็เป็นไม้ตามหาด้วยนะคะ ตอนนี้จะมีไซส์4 นิ้วแบ่งต้นละ 100 บาทนะคะสำหรับวันอังคารนะคะ โทนสวยมาก ค่ะนี่ปีกนางฟ้าคนต้นจะมีนกน้อยนำโชคอยู่ด้วยนะคะใครชอบนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่70นะคะปีกนางฟ้านะคะอันนี้เป็นไก่อมรินทร์นะคะไก่อมรินทร์จะกัดชมพูนะคะเป็นสีชมพูโทนบานเย็นได้ทั้งใบเลยอันนี้ให้ไปอยู่ที่80 บาทนะคะไก่อมรินทร์อันนี้เป็นพระพันวษาแดงนะคะต้นละ60นะคะอันนี้คือเป็นไม้ใบไทยไม้เก่านะคะพื้นแดงทั้งใบเลยแล้วมีจุดเล็กๆนะคะขึ้นบนพื้นใบอันนี้เป็นพญาพันวังแต่จะออกแผงนิดนึงนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ให้ไป80 บาทนะคะใบผิวสวยมากนะคะอันนี้เป็นไก่สวรรค์นะคะไก่สวรรค์ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่80นะคะไม้ตัวนี้ก็จะกัดหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้นพเก้านะคะให้ไปอยู่ที่100 บาทนพเก้าจะเป็นไม้ป้ายนะคะ นี่เลย สวยมากแล้วใบผิวด้วยนะคะอันนี้จะเป็นบวรรัตนโกสินทร์นะคะไม้ใบยาวอันนี้ให้ไป100 บาทนะคะสำหรับบวรจะเป็นโทนขาวเม็ดแดงนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะกัดชมพูอันนี้หนูให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะเนี่ยค่ะ สวยมากก็ขอเป็นรหัสขอไข่แล้วกันนะคะอันนี้จูกัดเหลียงนะคะใบอาจจะมีตำหนินิดนึงโดนหนอนตัวใหญ่ๆนะคะกัดไปนะคะใครชอบอันนี้หนูขอ60นะคะแดงดีมากอันนี้จะเป็นใบไผ่นะคะมี2สีด้วยนะคะในกระถางนี้ก็จะเป็นโทนเข้มเลยอันหนึ่งแล้วก็จะเป็นโทนเหลือบแดง1อันนะคะเป็นแพ็คคู่อันนี้ขออยู่ที่120นะคะเป็นใบอุ้ยหนูพูดผิดใบหอกนะคะใบหอกก็จะกว้างกว่าเนี่ยค่ะสวยมากอันนี้เป็นแพ็คคู่ค่ะเป็นยักษ์กูเปลัน1ต้นแล้วก็จะมีริมขอบฟ้า1ต้นนะคะใครชอบนะคะอันนี้ขออยู่ที่90 บาทค่ะอันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะกระถางนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะเป็น ไม้กัดสีนะคะสามารถกัดชมพูได้ทั้งใบเลยก็อันนี้ก็จะเป็นไม้ตามหาด้วยนะคะ นี่ อันนี้เป็นไก่นะคะไก่ตัวงามนะคะมีหน่อแล้วด้วยแล้วก็อยู่กับน้ำโชคนะคะอันนี้ให้ไป100 บาทค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้เลิฟที่คู่กับรวยล้นฟ้านะคะอันนี้ให้ไป80นะคะ วันนี้บางกระถางก็จะมี2สายพันธุ์นะคะอย่างอันนี้มี2ต้นเลย อันนี้จะเป็นนาคราชนะคะกับอันนี้จะเป็นนี่การแดงมาเป็นพรหมฤาษีนะคะคู่นี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะอันนี้จะเป็นไก่ทองนะคะไก่ทองเฉยๆก็จะกัดแดงกระดูกขาวแล้วก็มีเพชรสุวรรณโชตินะคะด่างด้วยนะคะคู่กันมาอันนี้ให้ไป100 บาทนะคะแพ็คคู่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะแดงได้มากกว่านี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นม่วงมหาการกับเพชรพันล้านนะคะได้2สายพันธุ์ค่ะคู่นี้ขออยู่ที่100 บาทเพชรพันล้านเป็นไม้ที่เดี๋ยวโตกัดชมพูนะคะจะเป็นไม้ตระกูลเดียวกับฮกหลงนะคะชื่อดีด้วยเป็นไม้เก่าอันนี้คือเพชรพันล้านนะคะอันนี้คือม่วงมหาการนะคะพื้นม่วงเข้มเม็ดชมพูค่ะอันนี้เป็นคุรุเทพบุตรนะคะอันนี้โหสีต้นเลยในกระถางคุ้มมากนะคะอันนี้ขออยู่ที่ 120 บาทนะคะ ใบยาวตกพุ่มดีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สวยมากอันนี้แผงมาจากพระนครนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ให้ไป 80 นะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือ มีชื่อว่าหลวงพอหลวงพ่อโตนะคะ พอหลวงพ่อโตก็จะมีไซส์ที่แบ่งจะอยู่ที่ 100 บาทเดี๋ยวหนูเอาให้ชมนะนี่เลยนะคะ พอหลวงพ่อโต 100 บาทนะคะ อันนี้เป็นคุณหญิงนะคะ คุณหญิงขอ 50 นะคะ คุณหญิงใบแข็งนะคะ สีชมพูค่ะ อันนี้นางรากสดแผงนะคะ เป็นนางรากสดแผงแดงนะคะต้นนี้ให้ไปอยู่ที่ 40 นะคะ อันนี้เป็นนางไหมนะคะ อยู่คู่กับลูกไม้ ลูกไม้ต้นนี้ก็เม็ดถี่ดีนะคะ นี่ ใครชอบนะคะ อันนี้ขอ 70 บาทนะคะ อันนี้เท้ารำไพไซส์นี้ให้ไปอยู่ที่ 80 นะคะ เท้ารำไพป้ายสวยๆเลย อันนี้เป็นนางสุชาดานะคะ นี่พร้อมหน่อมาเลยนะคะ เปิดสวยมาก อันนี้อยู่ตับพุทธประวัตินะคะ อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ 80 นะคะ นางสุชาดานะคะ อันนี้ใบใหญ่มากนะคะ ราตรีประดับดาว ต้นนี้ขอ 100 บาทนะคะ อันนี้ฮาริพุนชัยนะคะ มีหน่อแทงแล้ว อันนี้ขอ 100 นะคะฮาริพุนชัยนะคะ ไม้เก่าใบยาวนะคะ อันนี้เป็นนารีบูรพานะคะ อันนี้คือเต็มฟอร์มเขาเลยทั้งกัดทั้งป้ายนะคะ ก็จะออกโทนชมพู อันนี้เป็นกนกพรนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 90 นะคะ อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะนี่แต่ว่าอันนี้จะไม่แบบไม่มีด่างนะคะ นี่ก็จะกัดเม็ดชมพูปกติเลย อันนี้ให้ไปต้นละ 50 นะคะ หน้าก็จะขึ้นเม็ดแล้วแบบนี้เลย เพชรเจ็ดสีค่ะ อันนี้เทวีสุริยานะคะต้นนี้ให้ไป 100 บาทนะคะ ก็จะมีหน่อมาแล้วด้วย นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ ออกเปิดๆมีหงเหินนะคะ เพิ่งแทงหน่อออกมาอยู่โคนต้น อันนี้ให้ไป 100 บาทนะคะ นี่เม็ดสวยมากนะคะ หนูจำชื่อไม่ได้นะคะ ต้นนี้ขอเป็นรหัสขอควายแล้วกันนะคะ 100 บาท อันนี้หนุมานหาวนะคะ จะอยู่กับอรุณชนะนะคะ นี่อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ 200 บาทนะคะ หาวจะหายากนะคะ อันนี้คือแบบเต็มฟอร์มเขาเลย หนุมานหาว อันนี้เป็นเท้ารำไพแผงแดงนะคะ จะแบบแดงทั้งใบเลยนะคะนี่ใครชอบสีแจ่มๆ อันนี้ขออยู่ที่ให้ไป 90 นะคะ นี่อันนี้เป็นลูกไม้ที่หลายท่านรออยู่ที่ใบยาวนะคะ มีหน่อเรียบร้อยนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่ 160 นะคะเผื่อใครชอบ สวยมากนะคะ ใบยาวสวยสะโพกกว้างค่ะ ขอเป็นรหัสงองูค่ะ ต่อไปปีกินรีนะคะ ต้นนี้มาพร้อม2หน่อเลยนะคะ ปีกินรีเป็นไม้ใบยาวค่ะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 120 บาทนะคะ อันนี้สบายนางฟ้าสวยมากนะคะ แบบมาเป็นกอเลย สบายนางฟ้านะคะ ยังไม่หมดค่ะ มีอรุณชนะไปด้วยโทนสีคล้ายๆกันนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 150 นะคะ คุ้มมากๆ สบายนางฟ้าที่เห็นต้นตอนนี้มี 4 ต้นเลยนะคะ ในกระถางนี้นี่ค่ะ อันนี้เป็นทองประกายแสดนะคะ สีออกแสดๆส้มๆนะคะ แล้วก็อยู่กับปราสาททองนะคะ คู่นี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะ นี่เลย แพ็คคู่คุ้มๆปราสาททองใบใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นพรมคีรีนะคะ พรมคีรีจะเป็นไม้ออกโทนชมพูเลยนะคะ พอโตขึ้นก็จะออกชมพูเข้มชมพูอ่อนเปิดๆกันนะคะ อันนี้เหมือนจะอยู่กับอยู่กับนางเกาสุริยาด้วยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 100 บาทค่ะ อันนี้เป็นดาวเคียงดินนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ 60 นะคะ ดาวเคียงดินจะเป็นณเมืองนนท์ที่ไม่ปลายนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นหงส์ดรุณนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ 80 บาทนะคะ ใบยาวค่ะอันนี้ นี่เป็นอับสรสวรรค์นะคะ กับสุขีบจัดทับนะคะ แพ็คคู่ อันนี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะ สวยมาก อับสรสวรรค์เขาไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ เขาก็จะเนี่ยค่ะ เอาไปแยกได้นะคะ ไก่แก้วมาลัยทองนะคะอันนี้ก็เป็นไก่ที่หน้าสวยค่ะ หน้าออกส้มๆแดงๆนะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่ 100 บาทนะคะ อันนี้สีสวยมาก เศรษฐีสุพรรณนะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่ 120 บาทนะคะ สีสวยมากเลย นี่ค่ะ อันนี้ได้3หน่อนะคะ เนี่ยที่เห็น ในกระถางเลย อันนี้เพชรมณฑลนะคะ จะออกแดงเงาๆแทงหน่อแล้ว แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็น ไม้เหลืองนะคะ ชื่อเหลืองมณีรัตน์นะคะ อันนี้ขอ100 บาทค่ะ อันนี้ลูกไม้ค่ะ นี่หนูชอบเรียกลูกไม้อันนี้ว่าลูกไม้กำมะหยี่นะคะ อันนี้ขออยู่ที่140 บาทนะคะ นี่เป็นลูกไม้ของที่สวนเองนะคะ ใบหนาใบแข็ง อันนี้นางมนโทนะคะ3ต้นเลยในกระถางนี้นะคะ อันนี้ขออยู่ที่120 บาทนะคะ คุ้มมากเขาเป็นไม้หัวนะคะ นี่แทงหน่อมาเต็มที่เลย อันนี้นะคะมีชื่อว่าจำปาทองนะคะ นี่สีแบบใบหนาเลยนะคะ อันนี้อสงไขยนะคะ อันนี้ได้แบบแทงหน่อมาเยอะอยู่นะคะ อันนี้ขอ120นะคะ คุ้มมากดูนะคะ ทำกอได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้ออกเปิดๆนะคะ อยู่กับนางวิชุดานะคะ อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะ2สายพันธุ์รักเอยกับลูกไม้โทนชมพูเม็ดชมพูเม็ดแดงนะคะ เม็ดแดงนี่ อันนี้ให้ไปอยู่ที่80นะคะ อันนี้สาวเมืองสิงห์นะคะ ที่จะกัดชมพูได้ทั้งใบนะคะ อันนี้เป็นไม้กัดสีให้ไปอยู่ที่80นะคะ สาวเมืองสิงห์แดงเงาเงาชนะมารนะคะ มีลูกไม้สีหวานไปอีกหนึ่งต้น อันนี้ให้ไปอยู่ที่80 บาทนะคะ ชนะมารอันนี้เป็นม้ากันทกะนะคะ ตับพุทธประวัติอยู่กับไม้เก่า อันนี้หนูไม่รู้ชื่อนะคะ1ต้น นี่อันนี้ให้ไปอยู่ที่70นะคะ2สายพันธุ์เลยอันนี้วันนั้นหนูมาถ่ายแล้วเขายังไม่กางใบเต็มที่อันนี้คือเทพธิดานะคะเทพธิดาต้นนี้นะคะให้ไปโอ้อันนี้มีเพชรมณฑลอยู่โคนต้นอันหนึ่งขออยู่ที่80นะคะเทพธิดาแบบกัดสีแล้วนะคะ นี่อันนี้มีใบเดียวไม่ต้องตกใจนะคะพวกไม้หัวแทงหน่อมามันจะกัดสีเลยถ้าตอนเด็กๆเขาจะเขียวก่อนนะคะอันนี้เป็นรักเธอเสมอแผงนะคะจะไม่ป้ายแล้วก็มีนางรากสดแผงแดงอีกหนึ่งด้วยอันนี้ขอ100 บาทนะคะสีออกโทนแดงๆเข้มๆหน่อยนะคะอันนี้เป็นชื่นบานค่ะที่วันนั้นหนูถ่ายต้นแม่ให้ชมน่าจะเป็นเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนนะคะสีเขาจะเป็นสีชมพูบานเย็นทั้งหมดเลยอันนี้ให้ไป100 บาทนะคะอันนี้เป็นเงินทองหน้าค่ะต้นนี้ขออยู่ที่90นะคะ สีเหลืองค่ะอันนี้เหลืองสวย นะคะ ยิ่งอยู่นอกตู้ยิ่งแจ่มนะคะเนี่ยหนูเลี้ยงไว้ตรง หล่อน้ำไว้ในถาดนี่เลยนะคะอันนี้ได้2ต้นค่ะในกระถางอันนี้คือหนุมานจองถนนนะคะอันนี้ขออยู่ที่80นะคะอันนี้เป็นซับอำนวยนะคะซับอำนวยให้ไปต้นละ50นะคะมี1ต้นค่ะอันนี้ออกเปิดชมพูอันนี้จะเป็นนายมั่นปืนยาวนะคะดูสีเขากัดเรียบร้อยนะคะอันนี้ขออยู่ที่ต้นละ80นะคะอันนี้ได้2ต้นด้วยนะคะแพ็คคู่อยู่ในกระถางเดียวกัน นี่นะคะสีเขา อันนี้พราวนะคะพราวอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ หนูขอ70นะคะพราวกัดสีแล้วค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็เป็นบัวหิมะนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่ให้ไป200 บาทนะคะ ทรงเขาจะออกแบบเขาเรียกอะไรอ่ะกลางๆหน่อยนะคะเนี่ยค่ะคอมแพคสวยมากอันนี้เป็นแก้วโกเมนนะคะไม่ได้พามาชมนานเลย นี่นะคะ สวยมากเลยสีออกแดงๆเงาๆนะคะ อันนี้เรียกซับนะคะต้นใหญ่เลยพร้อมมีหน่อแล้วนะคะนี่ ขึ้นแทงหน่อเรียบร้อยอันนี้ขออยู่ที่170นะคะเรียกซับนะคะใบเบ้อเลยเป็นบอนใบกลมนะคะอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะเป็นโทนแบบเหลืองส้มนะคะนี่ลูกไม้ของที่สวนเองอันนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้เขานะคะเป็น2ต้นคู่ในกระถางนะคะอันนี้ขอ200 บาทนะคะหรือว่าใครอยากได้ต้นลูกตอนเด็กๆก็จะยังสีเหลืองนะคะตอนเด็กจะออกเหลืองหน่อยนะคะก็จะมีแบ่งด้วยเช่นเดียวกันต้นละ50นะคะ อันนี้ลูกไม้ค่ะเป็นลูกไม้หูยกเปิดชมพูนะคะต้นนี้ให้ไปอยู่ที่80 บาทนะคะหูใบเขาจะดำลงไปนิดนึงแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะทองประกายแสด ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะตอนนี้ก็จะมีไซส์ที่แบ่งจะอยู่ที่60 บาทนะคะทองประกายแสด นี่ค่ะอันนี้ยักษ์นะคะ นี่ค่ะอันนี้คือสายพระเนตรกับเทราปตีนะคะแพ็คคู่กันอันนี้ขอ150นะคะสายพระเนตรแก่ตัวมากเลยนะคะความเขียวไม่มีแล้วเหลือแค่แดงแล้วก็เส้นขาวเลยนะคะเทราปตีก็เปิดด่างมาแล้วค่ะรวงราชเสน่หานะคะต้นนี้ขออยู่ที่50 บาทนะคะก็จะออกโทนชมพูนะคะอันนี้เป็นลูกไม้ผสมสาวารินนะคะสีเขาจะออกแบบนี้เลยแล้วก็กระดูกชัดนะคะอันนี้ขออยู่ที่150นะคะสวยมาก นะคะสีแปลกกว่าคนอื่นเลยนี่ค่ะอันนี้จะเป็น วิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะ1ต้นแล้วยังไม่หมดนะคะมีเหลืองทูโทนนะคะมีแบบ2สีเหลืองส้มนะคะแล้วก็จะมีไม้กาบต้นนี้อีก1ต้นแล้วก็มีเทพดาราอีก1ต้นนะคะคุ้มมากกระถางนี้ได้4แบบเลยนะคะขออยู่ที่150 บาทนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ